ถ้าเป็นกิ่งไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ๆมันจะจุดยากนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นกิ่งเล็กๆนะครับผมกิ่งเล็กๆนะฮะ ควันเยอะไหมครับเนี่ย ไม่มีดับนะครับ ครับผมก็มีคนถามมาเยอะนะครับอยากจะทำคบเหมือนผมนะฮะ เนี่ยผมจะไม่ได้เตรียมอะไรมานะฮะผมจะหาวัสดุ ที่อยู่บริเวณนั้นเลยนะครับอันนี้คือ กิ่งไม้สดนะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าต้องเป็นชนิดไหนนะครับแต่อันนี้นะครับเป็นต้นหูลิงหรือว่าต้น บักหัวลิงบ้านผมที่เขาเรียกกันนะครับนี่ครับ มันแถวนี้มันมีเยอะนะครับไม่จำกัดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาพอประมาณนะครับ พอประมาณนะครับแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับผม ก็ เอาแบบไม่ทะลุนะครับเพราะว่า ถ้าทะลุนี่ก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ จุดลูกไฟนะครับแต่ตอนนี้ ฝนเพิ่งตกไปนะครับผมจะเอา ไม่ต้องหนามากนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งนะครับ สองอันนะครับผม แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เนาะ เนี่ย เป็นกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้แห้งชนิดไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดเหมือนกันนะครับที่จุดไฟติดนะครับผม เนี่ย เน้นกิ่งไม่ต้องใหญ่มากนะครับพอประมาณนะครับ จะได้ จุดไฟติดง่ายนะครับถ้าเกิดเป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับมันจะจุดยากนะครับผม ถ้าต้องการ ความ ให้มันนานๆหน่อยเราก็หักยาวๆนะฮะครบเหมือนกันนะครับกิ่งไม้นี่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราตีไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานแล้วก็เอาเล็กๆพอนะครับ แต่ถ้าจะต้องการนานๆนะครับต้องการควันเยอะๆเยอะๆนะครับผม เอาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็หักยาวๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะหักพอประมาณนะครับเพราะว่า ใช้เวลา ไม่นานนะฮะ ประมาณกำหนึ่งนะครับประมาณกำหนึ่งนะครับ ไปเลยครับแบบนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ วางประกบนะครับ ครับ ประกบเข้าหากันนะครับ อันนี้ ไม่หนามากนะครับ แล้วก็เกลือเท้านะครับก็แถวผมก็ดึงมาแถวนี้นะครับ ผูกตรงหัวก่อนนะครับ มัดเลยไม้นะครับไม้จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็มัดเลยมาหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้เครือเถาพันให้รอบนะครับผม ดึงตึงๆนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับผม หลวมไปก็ไม่ได้นะฮะหลวมไปก็ทะลุนะฮะ ถ้าแน่นมากไปก็ไม่มีฟันนะครับผม ดึงตึงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จ เดี๋ยวผมจะกดให้คลายตัวนะครับผม มันก็จะ ข้างในก็จะหลวมนิดนึงนะครับจุดง่ายนะครับผม อันนี้คือ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกดนิดนึงนะครับ วางลงพื้นแล้วก็กดนะครับ นี่ครับผม ทำอันเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับผม แล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรู ตรงนี้นะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับแต่ต้องบริเวณนี้นะครับให้มัน เจาะเข้าไปแล้วมันจะเจอ ไม้ที่เรา หักใส่ข้างในนะครับผม เนี่ย จะเห็น ไม้ด้านในนะฮะ เวลาเราจุดไฟแล้วก็ ตั้งขึ้นอย่างนี้แล้วก็จุดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอใส่สายสะพาย นิดนึงนะ แบบนี้คือเรียบร้อยนะครับพร้อมลุยนะครับแบบนี้ เนี่ย จำไว้นะครับ ถ้าอยากจะได้ให้นานกว่านี้ทำอันใหญ่แล้วก็หักไม้ยาวๆนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับยาวขึ้นนะครับนี่คือ ไม่ใหญ่มากนะฮะเพราะว่าผมตีผึ้งไม่ได้ปีนนะฮะ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูนะฮะ คบชนิดนี้นะครับ ต้องจุด ไปเลยดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะจุดติดยากนิดนึงนะฮะ ไฟนะครับต้องทำให้แรงๆอย่างนี้นะครับผม จุดเข้าไปในรูเลยนะครับเดี๋ยวผมจุดให้ดูนะครับ มันจะไม่ติดซะทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องเป่าช่วยนะครับ แต่ถ้าติดการันตีไม่ดับนะฮะ แต่ต้องไม่แน่นนะต้องไม่แน่นมากนะฮะ ดูฮะ นี่ครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับ นี่ครับผม ถ้าเป็นกิ่งไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ๆมันจะจุดยากนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นกิ่งเล็กๆนะครับผมกิ่งเล็กๆนะฮะ ควันเยอะไหมครับเนี่ย ไม่มีดับนะครับ นี่ครับมีสิทธิ์ทะลุนะครับครบที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมใส่ไม่เยอะนะครับห่อไม่เยอะนะครับผม เนี่ย แต่ถ้าจะตีนานๆนะครับต้องห่อเยอะๆนะครับถึงจะไม่ทะลุนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ควันนะครับควันน้อยนะครับเราก็ ครับแกะข้างบนนะครับให้มันมีช่องขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยควันก็จะออกมาเยอะนะครับ เนี่ยแบบนี้คือไม่ดับแล้วนะครับผม แบบนี้คือพร้อมลุยนะครับไปครับไปตีนะครับเดี๋ยวครบผมจะหมดก่อนนะครับไปครับ